ไปทะเลสาบ Chuzenji
งงแบบงงมากๆไอ้ที่ลงที่ที่ลงแกนทองเข้าไปถ่ายศพอ่ะ
ทะเลสาบกลางหุบเขา
สวยมากสวยมาก อารมณ์อารมณ์นี้เหมือนไอ้ล็อกเนส นี่ไม่ไม่อารมณ์นี้เหมือน
ครั้งแรกที่ญี่ปุ่น ริมทะเลสาบเลยจ้า Thank you.
ที่แบบมันใหญ่ๆ
วิวแบบเดินที่ญี่ปุ่นก็ต้องร่มแบบ มี ซื้อตั๋วใช่ไหมคะ อ๋อเสาโทริอิ อ่า ซื้อตั๋วก่อนนะคะ ค่ะ ใช่ นี่คอกม้า
ก็คือต้องหาซุ้มประตูไปวงก่อนแล้วก็ตีฝาขึ้นไป
รู้เลยอะว่า อันนี้ก็คือสาเกที่เขาหมักเหล้ากันนะคะ นี่เป็นไหเขาบอกว่าเอาไว้บูชาเทพเจ้านะคะ เป็นแบบที่หมักอย่างเงี้ย เออ สวยเนาะ นั่งอยู่แล้วแบบอากาศเย็นมากเลยอ่ะฟิน คนก็ไม่เยอะไม่น้อย แต่ว่าส่วนมากเป็นคนญี่ปุ่นนี่แหละ ไม่ค่อยเป็นคนต่างชาติเท่าไหร่ นี่เรากำลังจะไปดูอะไรกันคะ
การถ่ายแมวนี่ไง เราจะดูแมว เห็นน้องแมวไหม
น้องแมวน้องแมว อะไรวะ
ให้มองนู่นเนี่ย
อ๋อหนูจะร้องไห้ คุณหลอกดาว
แล้วจะขึ้น <laughs> แล้วจะขึ้นจริงใช่ไหม
ไหนไหนดำดำไหน อ๋อ อันนั้นใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม
ไม่รู้
เขาว่าจบก็ต้องจบอ่ะแต่ว่ามอสสวยเนาะ
ข้างบนนั้นคือคือถึงแล้วใช่ไหม
สองร้อยเจ็ด step ถึงแล้วเหรอ
เฮ้ยระวังรถ มองทาง
ไม่มีคนนะ ก็เลยเปิดแมสหน่อย เห็นนะ ถึงแล้วของ
อ่าตรงบริเวณนี้นะครับก็คือด้านหลังของศาลเจ้า Tochogu ซึ่งเป็นสุสานของท่าน โทกุกาวะ เอีเยยาสึแม่ทัพใหญ่หนึ่งในสามของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้ ปกครองในสมัยเอโดะ สองร้อยหกสิบห้า ปีครับ ที่ปิดประเทศไป ด้วยความเป็นหัวโบราณของท่านนะครับ ที่นี่ครับศาลเจ้า Tochogu นะ
ดูความญี่ปุ่นดิ ต้นไม้มันหักก็เลยเอาไม้มาดามไว้ อ๋อเป็นรูปปั้นแมวนอนที่แบบดังมาก
ทำไมเขาถึงชอบแมวกันอ่ะ
ด้วยความเป็นญี่ปุ่นนั่นแหละครับ
ญี่ปุ่นชอบแมว
แล้วก็แต่ว่าความหมายตรงนี้คือแมวหลับเป็น
เดี๋ยวญี่ปุ่นชอบแมวตั้งแต่สมัยนู้นเลยเหรอ
ไม่ใช่คืออันนี้มันคือบ่งบอกถึงความเงียบสงบในช่วงสมัยนั้นเนี่ยสมัยเอโดะ
เออ อ๋อ เหมือนเขาก็จะสื่อว่าเนี่ยแมวหลับได้แสดงว่าสมัยนี้มันสงบมากเงี้ยเหรอคะ อืม
แจ๊ค
ขายไม้หอมเหรอ
ดมดม
อืมกลิ่นไม้หอมมาก หอมมาก กลิ่นไม้หอมเหมือนน้ำหอมเลย
ข้างบนมันละเอียดกว่าข้างล่าง เราเข้าใจ
อันนี้คือสวยมากอ่ะ คือแบบแกะสลักที่นี่คือสวยมาก
สวยจริงอ่ะ ยอมรับเลยอ่ะ
ครับ มรดกโลกด้วย
เสียดายในวิดีโอมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันฝนตก อันนี้คือที่เขาบอกว่ามีมังกรใช่ไหมคะ
ด้านในครับ
มันมีมังกรอยู่บนหลังคา นี่ไงเราเห็นไดโนเสาร์ที่มีสีทองทองเนี่ยเขาจะใช้
อ่ามีมังกร เข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็ บอกไงดีอะ
เฉย
บอกว่าลุงหกไม่ชอบ
มันไม่สวยอะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนคนญี่ปุ่นด่าแน่เลย คือ มังกรมันสวยกว่านี้ได้ที่เราเคยเห็นมาแล้วอะ
ใช
มั่นมันเวอร์ไปหน่อยอะมัน มันคาดหวังไว้เยอะ
แต่ที่มัน Amazing ก็คือที่เขามองว่า Amazing เพราะว่าตรงหน้ามังกรถ้าเอาไม้เคาะมันจะสะท้อนใช
กังวานใช่คือ คือ่เขาอะเคาะรอบๆห้องให้ดูแล้วมันไม่สะท้อนแต่ไปพอไปเคาะตรงมังกรอะมันดังมาก
ความ ความตลกคืออะไรปะ ตลกนะที่สองประเทศอะไทยกับญี่ปุ่นอะคิดตัวเนี่ยออกมาเหมือนกัน
อืม ตัวเลย
ช้าง
ช้าง
ช้างอะเหรอ
คชสาร
อ๋อโคชสาร
คชสารช้างแหละ
แต่นนท์
อันนี้คือช้างเหรอ
ใช่ ที่เขาคิดขึ้นมาเอง
อ๋อ
คือในใน
elephant อะ
เขาเรียกอะไรนะ
หนูซื้อไปเป็นของรางวัลให้ลูกเพจได้ด้วยไหม อุ้ย มีลิงด้วย
มันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
พนงวัวม้า
อันนี้ไม่ชอบ
มาซื้อแล้วมาลงให้หนูนะ
นี่มาจะเอาอันนี้ มาจะเอาอันนี้มาจะเอาอันนี้
อ่า มีให้คู่รักด้วย ให้ขอมีลูกแน่เลย กูดลัก
ไม่ใช่นี่ขอให้แต่งงาน
อ๋อเหรอ นี่เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ไปนะคะ ไม้หอมที่หอมมาก เราจะซื้อธนู
ธนูมามาทำอะไรคะ
อันนี้แบบว่าเป็นเอ่อเอาเอ่อ
อย่างละสี่อย่างละสี่เลย อันนี้จะไปตั้งไว้ห้องทำงาน
จ้า
ถ้า อันนี้สองสองนะครับ
สีละสองอันถูกไหม
อ่าคารา 二つずつ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงสีละสองห่อ
カラー二つずつ。
เออ นั่นแหละ
โอเค ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง อันนี้ก็คือสะพานห้าชั้น จ๋า กลับแล้ว วิวเวอร์ไปปะ